พระสังฆาธิการที่ จะได้รับตำแหน่งในตำแหน่งต่างๆนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นที่ไว้วางใจ ของผู้บังคับบัญชาสงฆ์ ได้เล็งเห็นการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นงานที่ สนับสนุนสนองงานเจ้าคณะ หรือจะเป็นงานสงเคราะห์ประชุมชน ซึ่งทั้งสองประการนี้ ท่านพระครูวิทิตอรรถการ ได้กระทำอยู่แล้ว และทำเป็นอย่างดีด้วย จึงเป็นเหตุผลที่สำคัญ ที่ผู้บังคับบัญชาสงฆ์ มอบภาระธุระอันนี้ให้ ที่กล่าวว่าได้สนองงานคณะสงฆ์มาเป็นอย่างดีนั้นก็คือท่านเป็นเจ้าอาวาสเป็นเจ้าคณะตำบล ไม่ว่าจะเป็นงานในส่วนของตำบลส่วน